เอาพร้อมไหม พร้อมนะแน่ใจนะ แน่ใจนะ เอาสามสี่สามปลารสสามปลารสสามปลารส
เปรี้ยวก็จิ้ม ถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้อง ก็เกลือ มีตัวหลายตา อุลาอุลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวก็จิ้มหวานก็จิ้ม เปรี้ยวก็จิ้ม หวานก็จิ้มถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้ม ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรดมีตาก็เกลือ มีตัวหลายตา อุลาอุลา สับปะรดสับปะรดเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือเปรี้ยวก็จิ้มเกลือหวานก็จิ้มเกลือถ้าไม่มีเกลือ ก็ไม่ต้องจิ้มสับปะรดสับปะรด
จับไหล่จับหูจับหัวจับเอวแล้วก็สายตัวจับเอวแล้วก็สายตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่เอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่เอาหมุนไหล่หมุนไหล่หมุนไหล่จับแขนจับขาจับเข่าจับแขนจับขาจับเข่าจับเข่าจับขาจับแขนจับใจแล้วไปให้แฟนจับใจแล้วไปให้แฟนเอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เข่าเอาจับหัวจับหูจับไหล่ จับไหล่จับหูจับหัวจับหัวจับหูจับไหล่จับไหล่จับหูจับหัวจับเอวแล้วก็สายตัวจับเอวแล้วก็สายตัวเอามือจับหัวจับหูจับไหล่หมุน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 ไหล่จับแขนจับขาจับเข่าจับแขนจับขาจับเข่าจับเข่าจับขาแขนจับใจแล้วไปให้แฟนจับใจแล้วไปให้แฟนเอามือจับแขนจับขาจับเข่าเอามือจับแขนจับขาจับเข่าหมุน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 เข่าแล้วก็นั่งลงให้ช้าที่สุด โอ้ลันลา ตบมือตบมือสองคนตบมือตบมือสองคนตบมือตบมือสองคน
หันหน้าเข้าหากันสองคนสองคนลูก
ตบมือตบมือสองคนจับคู่กับเพื่อนของตัวเอง
เออสองคน
อ้าวตบมือตบมือสองคนตบมือเดี๋ยวเดี๋ยวตบมือสองคนก็ตบกับเพื่อนสิอ้าวตบมือตบมือสองคนตบมือตบมือสองคนตบมือตบมือสองคน ตบมือตบมือสองคนอ้าวตบมือหน่อยนะครับ ตบมือหน่อยนะครับอ้าวโฮลันเลหมุนลำตัวโฮลันลา อ้าวโลันเล โฮลันลา ตบมือตบมือสามคนตบมือตบมือสามคนตบมือตบมือสามคนอ้าวตบมือหน่อยนะครับ ตบมือหน่อยนะครับ ตบมือหน่อยนะครับจับมือจับมือเป็นวงกลม หมุนรอบตัวโฮลันเล โฮลันลา โฮลันเล โฮลันลา ปรบมือปรบมือสี่คนปรบมือปรบมือสี่คน ปรบมือปรบมือสี่คน ตบมือตบมือสี่คนตบมือตบมือสี่คนอ้าวตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับโอ้โหลันเล โหลันลา โอ้โหลันเล โหลันลา ตบมือตบมือแปดคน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 ตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับ ตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับโอ้โหลันเล โหลันลา โหลันเล โหลันลา ตบมือแล้วหมุนรอบตัวตบมือแล้วหมุนรอบตัวตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับตบมือหน่อยนะครับโอ้โหลันเล โหลันลาโหลันเล ตบมือแล้วขอนั่งลง